สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง ยางที่มันรั่วบ่อยนะครับ มันมีจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับ ยางที่ ยางรถที่เราใช้เนี่ยที่มันรั่วบ่อยนะ แต่ผมจะอิง ยางที่มียางนอกกับยางในเป็นหลักนะครับ ตัวนี้จะเป็นเรเดียนนะ มันก็เลย ปัญหามันจะน้อยกว่านะครับ สำหรับผมผมว่ายางที่มียางนอกกับยางในเนี่ยปัญหาจะเยอะกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า ปัญหาหลักๆอ่ะมันจะเกิดจากยางนอกกัดยางในนะครับสำหรับยางที่มันมียางนอกยางในนะ นะครับ ก็สาเหตุหลักๆนะ โครงสร้างของ ยางภายนอกเนี่ย มันไม่แข็งแรงนะครับ พอมันไม่แข็งแรงเนี่ยนะครับ มันทำให้เวลาแบบใส่ยางกับล้อเนี่ยเกิดการเคลื่อนตัวทำให้ยางในกับยางนอกเนี่ยมันเสียดสีกันนะครับ มันก็ทำให้ ยางรั่วได้นะครับ ก็วิธีแก้ก็ ใช้ยางนอกที่มีมาตรฐานนะครับ มีแบรนด์ มี การรับรองนะครับ คุณภาพที่ดีนะครับ ก็จะทำให้ ยางมันรั่วได้น้อยลงนะ เออ หลักๆก็คือ โครงสร้างของยางนอกอะมันไม่ดี มันไม่ได้มาตรฐาน มันก็เลยไปเสียดสีกับยางในมันก็รั่วนะครับ ข้อที่สองนะครับ ก็ใส่ยางผิดขนาด อย่างเช่นหน้ายางกว้าง หน้าล้อกว้างเท่านั้นไปใส่เท่านี้ ล้อเท่านี้ไปใส่ยาง oversize อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไอยางยางแบบไม่มียางในนี่ก็มีผลนะครับ ใส่ oversize มากๆเนี่ย วิ่งก็ไม่ดี โค้งก็ไม่ดีนะครับ แล้วก็อันตรายด้วยนะ แต่แต่มันก็เป็นสาเหตุให้ลมรั่วยางรั่วได้ด้วยนะ ก็คือแบบ ไซส์ยางมันไม่เหมาะสมนะครับ บางทีแบบใส่แล้ว ขอบยางขึ้นไม่เต็มวงล้ออย่างเงี้ย ขอบยางมันจะขึ้นไม่เต็มวงล้อนะ มันก็ทำให้เกิดการ กดทับยางในหรือว่า มันมันขึ้นไม่เต็มวงล้อเนี่ย มันก็จะมีอากาศรั่วไหลออกไปจากตัวยางได้นะครับ ก็ง่ายๆเลย ก็เปลี่ยนยางใหม่ นะครับ จะมียางในหรือไม่มียางในก็ตาม เปลี่ยนยางใหม่ให้มันเป็นไซส์ที่เหมาะสมกับตัวล้อล้อรถนะครับ แล้วก็เหมาะสมกับตัวรถนะครับ เหมาะสมกับขนาดเครื่องยนต์นะครับ จะได้ไม่เป็นภาระในการกินกำลังในการขับขี่ในการเข้าโค้งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมันก็จะขึ้นเต็มวงล้อที่เรามีนะครับ อย่างที่สามเลย จะ เป็นเหตุผลทั้งสองแบบทั้งมียางใน และไม่มียางในนะครับ ก็คือ ลมยางมันอ่อนนะครับ พอลมยางมันอ่อนเนี่ย มันทำให้ยางในและยางนอกเนี่ยมันเสียดสีกันนะครับ พอเราไม่เติมลมยางให้มันเต็มเนี่ยมันก็บดก็บี้เสียดสีกันนะครับ มันก็ ทำให้รั่วได้ งั้นก็แนะนำนะครับ ถ้าเติมลมธรรมดาเนี่ย ก็แนะนำให้ตรวจสอบลมยางทุกๆหนึ่งสัปดาห์นะครับ ตรวจสอบลมแรงแรงดันลมยางทุกๆหนึ่งสัปดาห์นะครับ แรงดันก็ควรตามการใช้งานและคู่มือคำแนะนำนะครับ ตรวจสอบทุกหนึ่งสัปดาห์ แต่ถ้าใครใช้ไนโตรเจนเนี่ยนะครับ เดือนสองเดือนครั้งก็ได้นะครับ อ่า แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ลมธรรมดากันนะครับ เพราะไนโตรเจนเนี่ย มันค่อนข้างเติมยากนะครับ พอเติมปุ๊บ ถ้าเราไปเติมลมธรรมดา มันก็กลายเป็นลมธรรมดาอยู่ดี มันค่อนข้างดูแล ยากหน่อยนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องเติมไนโตรเจนเองนะครับ แต่ยุคนี้ ตามปงตามปั๊มมันก็มีให้เติมอยู่บ้างนะครับ เติมฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามันก็ไม่สะดวกเท่ากับเราซื้อเครื่องเติมลมมาเช็คเองทุกๆอาทิตย์นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะ สาเหตุที่ยางมันรั่วก็ก็หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละครับ โครงสร้างยางไม่แข็งแรงนะครับ ใส่ยางผิดขนาดนะครับ แล้วก็ลมยางอ่อนนะครับ หลักๆจะมีอยู่ประมาณนี้ นะครับ แต่มียางในเนี่ยมันจะรั่วง่ายกว่านะ เออ ประมาณนั้น อืม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ